สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันทางช่องลุงวิมลคนทำเกษตรด้วยพี่น้องเด้อ ก็สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งน้ำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับเช้าวันนี้พี่น้องเป็นเช้าวันที่19เดือนกันยายน2568พี่น้องเป็นเช้าวันศุกร์ กับพามาอยู่ทั้งตลาดนัดโคกระบือทั้งอัน บ้านปาโหลพี่น้องบ้านปาโหล อำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อพามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้อง พามาสอบถามราคางัวราคาควายพี่น้อง วันนี้ก็งัวควายก็รู้สึกว่าเขามาหลายแน่จักหน่อยล่ะพี่น้องตลาดบ้านปาโหล เริ่มมีแนวห้อยเขามาหลายแล้ว ผู้ใดมีงัวมีควายเด้อพี่น้องเด้อเขามาเด้อพี่น้องเขามาขายหรือว่ามาซื้อก็ได้พี่น้อง ทั้งตลาดบ้านปาโลนี่พี่น้องผู้ใดมาก็มานี่พี่น้องคันมาจากท่าบางโคนมาฮอด หน้าเทศบาลเลี้ยวเลยพี่น้องพี่น้องเลี้ยวขวาเข้ามาเลย มาเซิงอันก็เลี้ยวขวามาก็มาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายมาฮอดโรงเรียนเด็กน้อยก็เลี้ยวขวาตรงมาก็ฮอดพี่น้องหรือว่าเขามาทางบ้าน ทางไปบ้านดอนนี่ก็ได้ มันเปิดทุกมื้อวันศุกร์ กับมื้อวันจันทร์พี่น้องเปิดสองมื้อ ผู้ใดมีงัวมีควายอยากเขามาขายหรือว่ามาหาซื้องัวซื้อควายเลี้ยงกับเขามาเลยพี่น้องมีหลายอยู่พอได้ซื้ออยู่มาพี่น้องมา เบิ่งน้ำกันเพียงใดมือราคาตลาดนี่อันนี้งัว มันเป็นแม่ลูกบ่แม่นี่ แม่อีเล่นี่แม่
ครับผม
ลูกมันใหญ่เถอะบ่
ใหญ่เติบอยู่
โอ้เขามาเหี่ยวเถอะบัด มันได้ลูกจักตัวแล้วนี่ ลูกหาเพิ่นว่าพี่น้อง เป็นงัวลี่ในท้องมีอีกบ่
ผมแล้วครับผมได้3 เดือน
โอ้ สมได้3 เดือนแล้วลูกได้ยักเดือนยักปีแล้ว ลูกแดงบ่ โอ้นี่ลูกเพิ่นนี่พี่น้องโอ้ลูกแม่
ลูกแม่
หลงแม่บัดนี่ นี่ลูกแม่
แล้วก็แม่นั่น
โอ้แม่นี่ลูกอันนี้ก็ลูกมันบ่
แม่นครับ
โอ้ลูกตัวแรกมัน
มีลูกแล้วตัวนี้7 เดือนแล้ว
โอ้อันนี้ก็มีลูกแล้ว
ครับผม
หลายไปได้แม่นางนี่
23ครับ
23,000บัดนี้อันตัวแม่น่ะนี่แม่ลูกอันนี้บัด
แม่ลูกกับ22ครับ
โอ้เศร้าสอง แม่ลูกสองตัวนี่เศร้าสอง เนี่ยโอ้คือสนดีแท้
ดีเลย
นี่พี่น้อง เศร้าสองอันนี้เศร้าสามหมดที
ครับผม
นี่พี่น้องราคาห้องต่อรองได้ ของ
45,000คู่นี่
พอเฟื่องเด้อ เบอร์ติดต่อเขา0
087
087
255
255
1017
1017ครับผมผู้ใดสนใจอยากได้งัวเลี้ยงโทรเข้ามาไว้พี่น้อง
ยกสองตัวผมก็ลดอยู่
พอพันไปแล้วนี่
9,600เอายกสองตัว
รูปรอพอพันบ่มีเจ้าของ ก็เห็นเจ้าของเพิ่น
ของเพิ่นครับเหนียวผมมีสองตัว
เครียดเดี๋ยวนี้
บ่ เพิ่นว่า 12,500 ว่าซั่น มันได้ลูกจักตัวละห้อยเสี่ยงนี่
ประมาณ 3-4 ตัว
3-4 ตัวเนาะ7พอดี ลูกเถิกหรือลูกแม่ลูกตัวผู้เนาะ 12,500 บาทติ ความสูงผมก็สิ103ฮอดบ่ฮึ โอ้137 38พุ่นเด้พี่น้อง ลูก 3-4 ตัวนี่ล่ะ ราคา 12,500 บ่ ราคายังต่อรองได้เบอร์ติดต่อเขาศูนย์ยังล่ะ
098
098
627
627
1699
1699ห้อยเสี่ยงพี่น้องผู้ใดอยากได้ก็ โทรเข้ามาโคมเดียวนี่บ่ ใส่อีกตัวหนึงตัวนี้ก็แม่นบ่ โอ้ขายแล้วสองพี่น้อง เหลือแม่เดียวนี่เด้อพี่น้องเด้อ แม่ลูกพี่น้อง จะข้างไผดอกเพื่อก็จะเอามาไว้ แม่ใหญ่อยู่ด้วยล่ะ ลูกอ้วนดีอยู่ เจ้าของเพิ่นไปใส่บัตร นี่แม่ลูกบ่เห็นเจ้าของเพิ่น อันนี้ก็แม่ลูก
มึงบอกภาษาเลย
แม่ลูก
กินเหล้าเลยได้
โอ้กันนี่
เจ้าขามค่อยขายไป
เอาดูสิไปเฮาไปขี้ข้านว่าไงเอาผู้ดีรถไปซื้อให้
โอ้เจ้าขามมาค่อยเอา300
เอาผู้ดีรถส่ง
บ่ค่อยขอ300
บ่
18นะ
18รถให้รถ
เอา300นี่
ตี 2,000 กับ 6,000เอา
18,000นี่บ่
เออ โตย
ขายเขากันแล้วเหรอจะขายเขาอยู่แล้ว
บ่ต้องขายเขาดอกการซื้อการขาย
300 300
300
มีน้ำใจขอจัง
บ่มี
บ่มีเลย
เขาให้สุดปานนั่นละคอซ้ำนี่ตัวเสียไว้เห็นอย่างนี้นี่
300นึงเนาะ
300หนึ่งเนาะ
แม่ลูก
โตกับเฮาก็เข้าใจได้หางอไปขาย
เจ้าเจ้าใหญ่กว่าจักบาท
8,000เราว่า 8,000
เอา 8,000
เจ้าสี่ขอจักร้อยเอา
บ่เอา
เอาเลยไปนี่
มันก็ตก39ได้พี่เว้ย39 500พุ่นนี่
เจ้าบ่ซื้อเพราะความเศร้านี่
บ่แล้วบ่ได้ว่า39 500
ตัวก็เฉลี่ยแล้วก็คือเก่าด้วยล่ะ
ขอ300เท่านั้นล่ะ
18เพิ่นให้18เพิ่นจะได้300
เฮาก็ไปหาเงินก็โตได้
ข่อยก็ได้เงิน300
ไอ้ตัวไหนก็อย่าเราเฮาบ่ฮู้จักพ่อค้าเขาเสื้อมาดีกว่าเขาว่า
ยังบ่ เออ บ่มันบ่ค่าเด้อติ
ก็บ่แม่นก็แม่นแต่ข่อย
ตอนตะวินน่ะมา
ขายจักบาทอันนี้
แม่เขาขาย6ลูก4ขาย10,000
โอ้มือหนึงแม่ลูกนี่ แม่หกลูกสี่ว่าติ เขาเจ้าขายกันแล้วพี่น้องว่าซั่น แม่หกลูกสี่ เพิ่มให้ 100 แล้ว
เซาก็เซา เห็นบ่ให้ก็ดี
ขอ 300
ให้ 100 แล้ว
ไว้เลยตากล้อง
ว่าจังได๋ติ
มี อย่าไปตั๋วว่าบ่มีเงินนำ 300 หรือว่าจะได้กะยา ขอส่ำนี้หรือว่าจะได้กะยา บ่ ขายงัวไปนำ สิว่าจะได้กะยา
18 18 100 เพิ่นให้แม่ลูก แม่ผู้เดียวบาทใส่แม่พุ่น
แม่พุ่นขายแล้ว
โอ้ ขายแล้วเรียบร้อย แม่เดียวค่ากันอยู่นี่
เหลือแม่ลูกครับ แม่ลูกนี่ แม่ลูกนี่ ลูกแม่นี่ แม่
ลูกแม่ก็ม่านแล้ว
แม่แก่
โอ้ย เงินส่ำนี้ตกจะไป
300 มาหลาย ผมขอนำพ่อเพิ่นเนี่ย
ขอนำพ่อเพิ่น
ให้ค่าใบนี่ 100 นี่
เออ
บ่แม่น
ให้ค่าใบ 100
ให้โตกับเงินไหนหา
ก็ขอเงินได้อยู่ บ่ได้ขอนะ บ่ได้ขอให้ขอหน้าได้นะ ขออะไร
หน้ามีหลาย
หน้ามีแล้ว
หน้ามีแล้ว ขาดแต่เงินติ
ค่าอะไรก็ได้แล้วขึ้นนี่
ขาดแต่เงิน
โอ้ย โห ที่บ่ได้ฮอดค่าไร
หักได้อยู่แล้ว มันได้ก่อนหมู่เลย อันเงินหมื่นตึงขึ้นมาเมื่อเช้าวานนี้
บ่
ได้ก่อน
ได้ก่อนหมู่เลย ห่วย
โอ้ย เหนื่อยเลย
ยังค่ากันอยู่ 200 ให้แล้ว 100
เงิน
มาจ่ายแล้วมันแล้ว
มาอีกอยู่
เออ
อาจารย์บ่ได้
ได้อยู่แล้ว ได้เงินบ่
ไปหาลูก ไปหาลูก พ่อบ่ได้ซื้อยังวะ
เออ ยัดเข้าไป เอ้า ถิ่มฮอดเงินฮอดคำบาดนี้
อย่าไปขอเงินอย่างนี้
ขอ 100
ขออีก 100 เพิ่มอีก 100 เอาเพิ่มใส่อีก 100 เออ
อย่าเอา 500 บ่เอา 500 ก็
เอาอีก 100 เดียวพอ เอาบาดนี้ ได้กันแล้วพี่น้อง 18 200 เขาเจ้าซื้อกัน ตัวใดมันเนื้อหลายนี่ ตัวพี่บ่แม่นบ่ หรือตัวนี้ ตัวแม่คือกัน เคียงเนื้อซื้อเอาไปเฮ็ดเนื้อได้เนาะ 10,500 บ่เนาะ
ซื้อ 200
ห้องเนาะ ก็เพื่อลดเพื่อต่อ
เบิ่งเอาครับ เพราะงัวขึ้นมันบ่ได้ขึ้นเด้อนี่
บ่
ราคายังเหมือนเดิม
หมื่นพันว่าที่เพิ่นฮ้องไว้
ต่อรองได้อีก
เอาคู่ พระเจ้าให้เลือกเอาตัวหนึ่งว่าซั่น ตัว
ขอจัก 300 ไป
บ่แล้วเด้อ เอา 100 เลิศล้ำ 11 500 เออ ตัวนั้นติ พระเจ้าซื้อไปลงเขียง ซื้อเขาเจ้าซื้อกันแล้วพี่น้องตัวละหมื่น 10,500 เออ 10,300 อันนี้ก็สิว่าซ้ำกันนี่บ่ โอ้ มันหลงมันคือกันเนาะ สารกับเศียรกับเสาเนาะ มันสามสอเนาะ
สามสอเนาะ
ขาดอยู่สอหนึ่ง โอ้ สารเสาเศียร
สอหนึ่งหลุบหลายไปตัดยางแล้ว
บ่ หนีไปตัดยางล่ะ สอเสานั่น เหลือแต่สอเศียรกับสอสาร ยังมาได้อยู่ ได้ยังละมามื้อนี่
เอางัวมานี่ไปขายแล้ว
โอ้ ขายแล้ว
10,000
ขาย 10,000 โอ้ อันนี้เขาสิทธิ์ห้อยไผนี่ สิทธิ์นี่
สิทธิ์ของ
ของเจ้า ของเจ้าบ่
ของเสี่ยโรด ของเสี่ยโรด
โอ้ ของห้างโรด เพิ่นขายเบิดแล้วบ่ ตาโรดขายเบิดแล้วไปนี่
ยังแม่มันครับ
โอ้ ลูกขายเบิดละ
ลูกมันขายไปแล้ว ยังแต่แม่มัน
โอ้ ขายดีนะตลาดเนาะ นี่พี่น้อง
โอ้ หลาย
นี่ แม่มันจักบาทละนี่
แม่มันอยากได้ 10,000 ครับ
นี่พี่น้อง 10,000 เพิ่นว่า แม่ ลูกมันเพิ่นขายแล้ว นี่ลูกเพิ่นแดงๆ นอนอยู่นี่ ลูกขายไปแล้ว นี่ลูกงามอยู่นี่ เหลือแม่ 10,000 โอ้ ลูกมันงามเลยเนาะ กลมอลอดอยู่ เหลืออยู่แม่อยู่ 10,000 อันตัวนี้เด้อซั่น พี่จ้อยนี่
คือกันครับ
หมื่นคือกัน
ครับ
เอาพี่น้องเลือกเบิ่งเอานี่ ลุกขึ้นอีหล่า ลุกขึ้น ลูกขายไปแล้ว นี่เพิ่นว่า 10,000 ว่าซั่น ตัวใดดีกว่ากัน ดีคนละอย่างเนาะ โอ้ ตัวนี้สูงเด้ มันหันบางจังหน่อย
ตัวหนึ่งสูง ตัวหนึ่งยาว เนาะ ตัวหนึ่ง
นี่ก็หมื่นคือกันพี่น้อง
ตัวละหมื่น
ลูกมันเขาขายไปแล้ว
ครับ
ผู้ใดสนใจโทรมาหาฮ้อยโรด เบอร์ติดต่อเบอร์ 0
086
086
026
026
8130
8130 เด้อพี่น้องเด้อนี่
โทรมาไวๆ
โทรไวๆ เด้อ เพิ่นสิขายก่อนเด้อนั่นโทร นี่พี่น้อง แม่ละหมื่น ละหมื่น ราคาฮ้องนี่พี่น้อง ยังสิต่อรองได้อีกอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจโทรไวๆ เด้อเพิ่นว่า ตลาดบ้านปลาหลัวพี่น้อง แต่ว่ามันออกดังๆ จะข้างไผดอก เขาเจ้าขายกันละไป ของไผห่างวินบ่ ก็ขายล่ะ ขายดีได้อมื้อนี้ตลาด นี่ก็ขายแล้วพี่น้อง นี่ก็ขาย เขาเจ้าขายกันเบิดแล้ว ขายจักบาทละเนี่ย
หมื่นพัน
หมื่นกับพันหนึ่ง นี่พี่น้อง หมื่นพัน เขาเจ้าก็ได้ขายดีๆ ในตลาดนี่ก็ได้พี่น้อง เนี่ยเขาเจ้าลูกมันเท่าเจ้าก็ขายอ่ะ อ้าว จักบาทละนี่ โอ้ สองตัวนี่พี่น้อง แม่นาง เพิ่นว่าอยากได้ตัวละ 15 ว่าซั่น นี่ 15 นี่ 15,000 นี่พี่น้อง ความสูงก็สิเกือบ 104 30 แม่ลูกบ่นี่
มีแม่ลูกนะครับนี่
ใส่แม่มัน นี่บ่
ครับ
โอ้ เฮี้ยงกันนี่
เฮี้ยงกันนี่ครับ แม่กับลูก
หลายปานใดนี่
อยากได้ 26 ครับ
26 แม่นี่สูง 135 บวกๆ พุ่นละ ลูกแม่อย่างดี 26,000 อันนี้ 30,000 เนาะ สองตัวนี่เนาะ ราคาฮ้อง
ราคาฮ้องทั้งเบิด
ของห้างแก เบอร์ติดต่อเบอร์
081
081
385
385
6575
6575 เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้โทรเข้ามาพี่น้อง อันนี้แม่นางนี่เพิ่นว่า 15 แม่นี่ก็ได้ ความสูงก็สิประมาณเกือบ 104 พุ่นละ อันนี้ก็ 15 คือกันนี่พี่น้อง นี่ก็เกือบ 104 135 บวกอยู่ แล้วก็แม่ลูกนั่นอีกพี่น้องนะ ราคานี่ฮ้องไว้ซื่อๆ เพิ่นว่า ราคานี่ยังต่อรองได้ อันตัวแม่นี่ยังไปตัวแม่นี่ แม่นางแม่น้อย บ่ฮู้เจ้าของเขาเจ้า เขาเจ้าขายกันละบ่ เป็นงัวลาด งัวลาดพี่น้อง แต่ว่ามันหันจักจ่อยจักหน่อย งัวลาด บ่เห็นเจ้าของเพิ่น นี่ก็บ่เห็นเจ้าของเพิ่น ให้หางมันเข้ามามื้อนี้พี่น้อง เพิ่นเหมาออกเบิดเลย
บ้านบ่ได้ซ่อมบ่บ้านนั่น
ว่าสิติดต่อไปอยู่
เขาเจ้าก็ซื้อเอาเบิดละพี่น้อง งัวก็ได้ นี่เขาเจ้าก็ซื้อแล้ว ขายจักบาทก็ครบนี่
นี่ขาย 21,500 ครับ
เนาะ 21,500 เพิ่นขายกันพี่น้อง
ขายแล้ว
เพิ่นขายกันเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว
นางสวยแล้วก็แล้วเลยครับ นางสวยควายก็แล้วแล้ว
เนาะ โอ้ ควายก็ขายเบิดล่ะ
เบิดแล้วครับ
โอ้ ขายดีเลยเนาะ
พอได้ขาย
พอได้ขายช่วงเนาะ
ครับผม
แต่ว่าควายได้ขายดีกว่างัวเลยเนาะ ช่วงนี้ควายมาแฮงพี่น้อง
ว่านก็ไป
เขาเจ้าซื้อ 4,000 ว่าซั่น
ครับผม เขาหยุดนะ มันผูกงานหลาย
ผูกงานพอดี ใช้อีกหมู่หนึ่งซั่น
แล้วเมียไปนี่
โอ้ ซื้อแต่ตัวน้อย ซื้อแต่งัวน้อยๆ
แล้วเมียไปนี่
4,000 ว่าซั่น ตัวก็ 3,500 ว่าซั่น แม่ลูก ไปนำ ไปนำ ไปต่อตัว ต่อเบิ่งดู แม่ลูก 23,500 เพิ่นให้ 20 แล้ว
เอา 2,500 ไปแม่ลูกนี่ แม่มันก็ 5,000
เออ เอา ลูกมัน 6,500 แล้ว
แม่ 5,000 เลย
เนี่ยยังลูกมันน้อย 6,500 แล้ว แม่มัน 5,000 ก็เป็น 21,500 ขายนั่นตัว
ซื้ออยู่บ่แม่มัน 5,000
บ่ ตัวขายไปแล้ว เขาเอาลูก
สิเอาแต่ลูกติ
เออ เขาจะเอาแต่ลูกนี่นี่
23 23,500
มันกินหญ้าอยู่บ่อยู่นี่
จักแล้วกินมาม่า
โอ้ย งัวบักดาบกูบ่อยากซื้อดอก มา
500 เขาเจ้าซื้อกันแล้วพี่น้อง 21,500 บาทแม่ลูก